สวัสดีครับพบกับผมบอยนะฮะในรายการ OTOP ไทย สามร้อยหกสิบห้า วันครับแล้ววันนี้ครับบอยพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามครับที่จังหวัดนี้นะครับเขามีกลุ่มคนรวมตัวกันขึ้นมาฮะแล้วก็เรียกตัวเองว่ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตลาดน้ำท่าคาครับแม่อยากรู้จักใช่ไหมเขารวมตัวกันมานะครับเพื่อจะผลิตน้ำตาลมะพร้าวแปรรูปครับผมนี่พูดแล้วก็อยากรู้ขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมขอบอกนะครับว่าน้ำตาลมะพร้าวที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสินค้า OTOP ห้าดาวของจังหวัดสมุทรสงครามเลยครับผมที่ตลาดน้ำท่าคานี้ถ้าอยากรู้ตามไปดูข้างในดีกว่าครับ และตอนนี้นะฮะคนที่จะมาไขข้อข้องใจหรือให้คำตอบกับเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลมะพร้าวนะครับผมที่นำมาแปรรูปเนี่ยเอาเป็นว่าจะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากนี้ครับผมผู้ใหญ่นะฮะฐานิดาสีเหลืองนะครับหรือว่าคุณแม่ฐานิดาสีเหลืองนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเรียกคุณแม่ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
งั้นไปขอถามหน่อยครับแม่ว่า
ค่ะ
จุดเด่นของน้ำตาลมะพร้าวแปรรูปของที่นี่ฮะของตลาดน้ำท่าคาเนี่ย คืออะไรครับคุณแม่ทำไมถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสินค้า OTOP ของที่จังหวัดนี้เลย
อ๋อ ที่เนี่ยเราเราคิดเอ่อค้นตัวใหม่ก็คือทำน้ำตาลแบบไซรัปร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ยังที่อื่นยังไม่มี
ไซรัป ก็คือคล้ายๆกับไซรัปนี่อารมณ์เหมือนน้ำผึ้งอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
อ่ะใช่ใช่
เพิ่งรู้ว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมาทำน้ำตาลได้จริงๆแล้วคือน้ำมะพร้าวอะครับ
ไม่ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ค่ะน้ำมะพร้าวมันอยู่ในลูกมะพร้าวแต่เรามาทำน้ำตาลตรงส่วนที่เป็นงวงก็คือมันจะได้หยดออกมาเป็นน้ำตลอด
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืมครับ
ค่ะ
คุณแม่ฮะมาขอถามก่อนเลยทำไมถึงมีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตลาดน้ำท่าคาเกิดขึ้นนะครับผม
อ๋อก็คือที่เรามีตรงนี้ก็คือเราอยากจะส่งเสริมการผลิตของการทำน้ำตาลมะพร้าวเพราะเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนชุมชนตำบลท่าคาโดยเฉพาะหมู่สองเนี่ยเป็นแหล่งผลิตที่
อืม
วัตถุดิบที่ใหญ่
อันนี้คือใหญ่ที่สุดแล้วใช่ไหมฮะแม่เล่ากรรมวิธีการผลิตให้บอยฟังได้ไหมครับแม่ว่าตั้งแต่มันอยู่ในต้นเนี่ย
อ่า อ่าฮะ เออ
จนมาถึงวิธีสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงครับ
อืมอืม ก็คือเราเริ่มแรกก็คือเรานำกระบอกน้ำตาลนะนะ
ครับ ครับ
ไปรอน้ำตาลที่เราปาดแล้วอ่ะ
น้ำตาลก็คือจากงวงใช่ไหมฮะ
แล้วอ่าอ่า ใช่ใช่แล้วเราก็มาเท แล้วก็มากองด้วยผ้าบางจนจนเต็มนะเต็มกระทะกระทะที่หนึ่งก่อนกระทะที่หนึ่งเต็มก็มากระทะที่สองกระทะที่สามเรียงกันเนี่ยแล้วก็เอาจุดไฟติดไฟแล้วเคี่ยวเคี่ยวจนงวด
ครับ ครับ
งวดเป็นน้ำน้ำใสๆอ่ะจนดูภูมิปัญญาดั้งเดิมเขาเขาดูว่าได้พอดีของเขาเนี่ยเขาแล้วก็เทเอาลงมากองต่อแล้วก็นำมาปั่นเสร็จแล้วเราก็นำไปหยอด
อืม ครับ
มาหยอดพิมพ์ต่างๆ หยอดใส่ขวดหยอดเอ่อพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วแต่เราเลือกพิมพ์มา
พอรวมกลุ่มกันได้แบบนี้แล้วเนี่ยมันส่งผลอะไรให้กับชุมชนบ้างไหมฮะคุณแม่ครับ
ก็ คือคือทำให้ มีความสามัคคีกันคือเราจะส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวตลาดน้ำท่าคาด้วยเพราะตลาดน้ำท่าคาเราเนี่ยเป็นตลาดน้ำเก่าแก่ที่มีมาดั้งเดิม
ครับ ครับ
คนในชุมชนเราก็มีรายได้และมีการรวมกลุ่มกันขึ้น
ครับผม
แล้วเราก็มีรายได้ของเอ่อ เอ่อบ้านพักเรื่องโฮมสเตย์อย่างเงี้ยเรามีบ้านพักเยอะที่ว่า
ครับผม
เราพอที่จะรับนักท่องเที่ยวได้ได้เยอะอย่างเงี้ย
คุณแม่มีอะไรอยากจะฝากถึงภาครัฐไหมฮะที่เขาอยากจะให้เขามาช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าครับ
เออดั้งเดิมเนี่ยเราเราเราต้องให้พ่อค้ามาเป็นคนกำหนดราคาให้เรา
อืม
แต่ณเวลานี้เราอยากจะเป็นคนกำหนดราคาของเราเองว่าเราแต่ละรายวันเรารายจ่ายเท่าไหร่กำไรเนี่ย เป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ย
จะได้รู้ใช่ไหมครับผม
อาจจะได้รู้
ลดปัญหาพ่อค้าคนกลางด้วยนะฮะ
ที่เราทำตรงนี้ก็คือเราจะพัฒนาคุณภาพน้ำตาล
อืม
เพิ่มมูลค่าสินค้า ในด้านของราคาในด้านของ การตลาดที่ว่าเราจะยกระดับการตลาดขึ้น
อ๋อ จากที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านธรรมดาปกติเนี่ย
จากเรา ใช่จากเราขายในชุมชนหรือขายต่างจังหวัดเนี้ยเราอาจจะขายคือขายตามห้างหรือส่งออกได้อะไรเงี้ย
ครับ จ้ะ
ทุกวันนี้สินค้าภาคเกษตรหลายชนิดก็ทำรายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมหาศาลนะครับในแต่ละปี ซึ่งทางรัฐบาลเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนทางวิชาการรวมถึงมาตรการอื่นๆ วันนี้สินค้าเกษตรหลายชนิดเราได้รับการยอมรับทั้งคุณภาพและมาตรฐานสากล
นี่ครับเรียกได้ว่าเป็นการสร้างรายได้และก็อาชีพที่ดีกับคนในชุมชนนะครับและที่สำคัญเนี่ยยังสืบสานวัฒนธรรมอีกด้วยครับผมวันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ฐานิดานะฮะหรือว่าท่านผู้ใหญ่ฐานิดาสีเหลืองนั่นเองนะครับขอบคุณมากครับผมที่ให้ความรู้ในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ฮะหมดเวลาของ OTOP ไทยนะฮะสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วบอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะพร้อมกับคุณแม่ฐานิดาด้วยเราจะมาทำการหยอดกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตลาดน้ำท่าคา ติดต่อคุณฐานิดาสีเหลือง โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด เก้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด หก หก สาม สอง สอง